แกงข้าวคั่วไก่เจ้า
สมศรีตำน้ำพริกเองนะคะ ตอนตำก็ไม่ได้ให้ดูเนาะ สมศรีใส่ข่า กระเทียม ถ้าใครมีหอมแดงก็ใส่หอมแดงเจ้า แต่สมศรีไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ สมศรีตำสามอย่างแหละ พริก ข่า กระเทียม สามอย่างเจ้า แล้วก็ผัดให้มันหอม ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำมัน ใส่ไก่ ไก่ก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็ซับใส่เลยเจ้า ผัดให้มันหอม กลิ่นหอมเต็มบ้านหมดเสร็จแล้วก็ล้างน้ำโคกใส่ลงลงไปเลยเจ้า พริกแกงสมศรีหมดนะที่ซื้อมา อันนี้ก็เลยตำเองนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักทุกอย่างที่เราอยากใส่ สมศรีมีถั่วลันเตาแล้วก็ถั่วผักหยาว แล้วก็มะเขือหนึ่งลูกใส่ลงไปนะ่ะ หั่นแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ ใส่ลงไปเลยเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ชูรส รสดี น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าสมศรีชอบใจยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถใส่แกงได้ใส่ทุกอย่างได้อะเพราะมันไม่หวาน เสร็จแล้วก็รอให้มันทุกอย่างสุกแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปเจ้า รอข้าวคั่วสุกเลยตอนเนี้ย ใส่ต้นหอมผักชีแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเจ้า กับข้าวเจ้านี่ แกงข้าวคั่วไก่ แกงแคข้าวคั่วไก่ แล้วแต่แต่ละพื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะ นี่เจ้าเสร็จเรียบร้อยไปกินข้าวด้วยกันเจ้า
มากินข้าวด้วยกัน แกงข้าวคั่วไก่ <coughs> โอ้ย สมัครพริก ข้าวสมศรีนึ่งแล้วเอาใส่ถุงไว้นะคะ บางทีก็นึ่งก็ไมโครเวฟ อันนี้นึ่งเป็นหนักๆเลยเจ้า แล้วก็เอาไปแจกแข็งไว้ ถึงเวลาก็เอามาเวฟ แกงข้าวคั่ว อืม อร่อยแกงข้าวคั่วไก่สมศรีใจสะโพกมันนะคะ <coughs> สะโพกไก่ที่มันลอกกระดูกออกอ่ะ อืมเราก็เอามาแกง มันนุ่มดีใส่ผักละเนาะไม่ผักละ ไปซื้อวันไหนกับเมียเหมาะ <coughs> เอาเลย ลำนะ อืม ผมจะตำน้ำพริกเองนะคะพริกแกงมี <coughs> ใส่ข่าใส่กระเทียมใส่หอม ถ้าใครมีหอมแดงก็ใส่หอมแดงเจ้า ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แต่สมศรีไม่ได้ใส่นะคะ ใส่พริกแห้ง ใส่เกลือใส่ห่าเท่านั้น สมศรี ตำพริกก็อย่างมากมายเจ้า ใส่แต่ข่านะคะ ไม่ได้ใส่ตะไคร้ เหมาะ ไม่ลูก เหมาะ อืม อร่อย